เข็มกลัดหรือใช้ได้เนา เนาคือจับผ้าได้ทั้งนั้น อันนี้ก็คือประยุกต์ได้หมดนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูสาวๆนุ่งผ้าพอเขานุ่งเสร็จสวยขนาดไหนอ่าอันนี้ก็อันนี้ก็เก๋นะคะนุ่งแบบเก๋
สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่องโตโต้สโนแยมนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมการนุ่งผ้าไหมนะครับ ไม่ได้นุ่งธรรมดานะครับ
ๆอ่านะ
นุ่งแบบ
สาวอวบก็นุ่งสวยนะคะ
เจรไนเนาะ ครับ
นางแบบของเราอวบนะคะ
นางแบบ
แต่ว่าจะใส่มาแล้วสวยแล้วนะคะ
นางแบบยิ้มด้วยจ้านางแบบยิ้มด้วยจ้า
นางแบบหน้าสวยหลายบอกว่าเอ๊ะแล้วคนอ้วนใส่แล้วจะสวยไหม
ไม่อ้วน
สวยค่ะพี่น้อยอ้วนพี่น้อยก็ใส่ผ้าไหม อันนี้น้องเขาไม่ได้อ้วนนะคะก็อวบ
อืมเขาอวบอวบอึมอวบอึม
เขาอวบแล้วเขาก็จะใส่สวยเห็นไหมคะ
ระยะสุดท้าย
ใส่ใส่กับเสื้อยืดก็สวยผ้าผ้าไหมนุ่งอะไรก็สวย
ใช้เวลาใส่เนี่ยประมาณกี่นาทีสองนาทีได้ไหม
เอามาเลี้ยงหน่อยมาเลี้ยงหน่อยเลี้ยงถ่าย
ถ้าคนที่เขาถนัดนะ
อืม
สอง
สองนาทีเนาะ
อ่า
อันนี้อันนี้ใส่ไปไหน
ไม่ถึง อ๋อได้ค่ะ
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างได้ใส่ผ้าถุง
รู้สึกเอ่อ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากที่มีโอกาสแบบได้ลองผ้าไหมสุรินทร์แพงๆอย่างเงี้ยเนาะมาพันตัวเนาะ
รู้สึกว่าสวยขึ้นไหม
มาดูลายครับคุณผู้ชม
รู้สึกออร่าเลยค่ะ
อะไร
รู้สึกดี
รู้สึกออร่าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ครับ
ดูลายครับ
อันนี้
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวให้พี่
เป็น
จะพันอีกแบบหนึ่ง
สมใจพูดถึงเรื่องลายผ้า
เป็นดาราจากอ่าจังหวัด
เดี๋ยวนางแบบถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปยืนตรงโน้นเนาะเพราะพี่เขาจะได้ถ่ายพร้อมกัน
จันทบุรี อืม
นางนางแบบพร้อมนางแบบยืนตรงนี้เลยนะ
อดีตอดีตนางอ่าอดีตรองนางสาวไทย
เป็นเคย ไม่ไม่เคยเป็นนางนพมาศตอนปหนึ่ง
อ๋อเป็นนางน อ่า
ได้ดอกไม้เยอะที่สุดแม่ซื้อให้
ใส่แล้ว
อืมนะ
ใส่เข่ง
เดี๋ยวนางแบบยืนข้างหน้านี้เลยนะคะ
ครับเราอยู่กับ
อันนี้เดี๋ยวลองดู
นางนพมาศอ่า
อ่าได้เลยค่ะได้เลย
ตอนปหนึ่ง
อ่าตอนวัน
แบบนี้เหรอคะ
แบบมันนุ่ม
อ๋อ
อันนี้ผ้าอะไรครับ ผ้าไหมอะไร ลายอะไร
ทำเองได้แต่ทำให้คนอื่นได้
เรามากับอ่าช่อง YouTube โตโต้สโนน้อย
สโนว์แย้ม
สโนแย้ม
สโหนแย้ม
สโนย้ม
สโหนน้อยเรือนงามด้วย
อืมคนติดตามอยู่ประมาณแสนคน
ครับ
อืมอืม
ครับ
อืม
น้องโต้ไปที่ไหน น้องโต้ก็จะถ่ายมาเผื่อ
อ่า ครับแล้วป้าคือกล้องนี้จะถ่ายได้เฉพาะสาวสวย
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีถ้าไม่ใช่สาวสวยจะไม่จะไม่ถ่าย
memory ไม่รับเลยครับ
พี่ก็ต้องดีใจแล้วเพราะน้องโต้มาถ่ายพี่แล้ว
แล้วไม่เลือกคือเออ
memory ไม่รับเลยครับ
ไม่รับเลยฮะ
อะ
อืม
สาวๆใส่แล้วยืนเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่สมใจอธิบายลาย
สังเกตได้นะครับถ้าผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยใส่แล้วจะหน้าตาดีทุกคน ใส่แล้วจะอารมณ์ดีทุกคน
ใส่และอารมณ์ดี
เออนะครับ เป็นผ้าไหมหน้าตาดีผ้าไหมอารมณ์ดีนะครับ
อ่าเรามาชมการสวมใส่ผ้าถุงนะผ้าไหมเนาะบางทีมีแล้วจะแต่งกายสวมใส่แบบไหน
ถ้าคนโสด
อืมอืม
ใส่นะครับ ก็จะมัดใจคนรักนะครับ ถ้าคนแต่งงานแล้วสวมใส่ก็
อืม
เห็นไหมอันนี้ก็จะใส่อีกแบบหนึ่ง
จะมัดใจสามีนะครับเนี่ยครับ
อืม
สวย
อาใจ
เดี๋ยวสาวๆยืนด้านหน้าเลยนะคะเสร็จแล้วยืนยืนตรง
อืมอ่า นางแบบเรียงเลยครับ นางแบบ แต่งเสร็จแล้วเรียงหน่อย ชมหน่อย
พี่สมใจอธิบายทีละลายเลยนะคะ
อ่า
บอกราคาพร้อมเผื่อท่านใดสนใจที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็จะได้ถามเข้ามานะคะ
เออ
ก็จะได้ขายผ้าไหมด้วย
ปกติพี่แมวใส่ผ้าไหมไหมครับ
ปกติใส่เป็นเสื้อ เพราะว่าเรานุ่งไม่เป็น แต่ว่าเมื่อกี้ดูเขานุ่งแล้วก็คือแบบไม่ยากก็คือแข่งขันแต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่มั่นใจก็เอาเอิ่มเข็มกลัดอะเนาะตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นซื้อเซเว่นก็ได้เอามาแบบคอยนิดนึง
อ๋อ ครับ
เอ้ยสวยอะด
สวยครับผืนนี้เข้ากับเข้ากับเสื้อด้วยนะครับ
ี
ไหนใครอยากนุ่งอีกบ้าง
ใส่แล้ว
สี
ใส่แล้วคูลอะครับ ใส่แล้วเท่อะคูลคูลอีดีเลยนี่
เออ
ใส่แล้วคูล
คู่แม่นบอก ไม่แต่ว่าสีอย่างเงี้ยวัยรุ่นใส่ได้ บางคนแบบว่าใส่สีส้มๆแดงๆอาจจะไม่ชอบเนาะก็จะเป็นสีแบบโทนแบบ
ครับ
metallic metallic
โทนนี้ก็จะเข้ากับผิวด้วยนะครับ
ใช่เนาะ
อืม
สีนุ่มมากเลยค่ะ สีแบบอะไรนะวัยรุ่น
อืม
สีเงินเงิน
เนาะ
อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
ลายอะไร ลายสับปะรด
ทีนี้ต้องเป็น
หน้าเกี้ยวสับปะรด ถามว่าคนที่กำลังนุ่งอยู่ใส่เองเป็นไหมไม่
อืม
บอกเลยว่าหือ ถ้าใส่แล้วไปเย็บอย่างเดียวเลย
อืมใส่
ดูว่าคนอ้วนก็ใส่สวยค่ะ
ใส่แล้วสวยทุกคน
จะหนักอะเนาะ
อืมโพสต์หน่อยครับโพสต์หน่อย
นางแบบนางแบบนางแบบยืนเลยค่ะนางแบบยืนเลยค่ะ
เอาใครแต่งเสร็จแล้วมามายืนเรียงหน่อยครับมายืนเรียงหน่อย
ถ่ายกับพอนิดนึง
มา
อืม
มีกางเกงข้างในยังใส่เลย
มาเลยน้องมามาเลยก็จะมาเลยมาเลยครับไปเลยไปเลย
ยังไม่นุ่งไม่ได้เหรอ
อืม
แอนแอนแอนพร้อมราคา
พี่สมใจต้องมาบอกพร้อมราคาด้วยนะคะ
อ่า
ว่านี้ลายอะไร
แม็กไม่เอาเอาไม้มาด้วยไม้ไม้อยู่ไหน
ลายอะไร
เชิญเชิญนางแบบ
แล้วก็ราคาด้วย
ป้านางแบบกิติมศักดิ์
อ่าไม้ไม้อยู่ไหนไม้
เจ้าของเจ้าของผ้า
ไม้อยู่ไหนเอ่ยไม้
ป้านางแบบกิติมศักดิ์ น้องเต้ยอยู่ไหนโอเค
ไมโครโฟนอยู่ไหนเนาะ
เอาขอนุ่งให้หน่อยสิขอให้ด้วย
มา
ขอด้วย ขอด้วยนะ
มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องเพชรอย่าเพิ่ง
พี่สนใจไหม
ขยับหน่อยครับ
ไหลไปเลยใจพี่พี่มาบอกก่อนให้น้องเขาดูให้พี่ต้องมาบอกก่อนเพราะว่า
ถอยถอยถอยมาหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสองนาที ไหนไหนพี่พี่คนนั้นอะ
เขาไลฟ์อยู่
อืม
ไลน์มานี่เลยนานทีอีทถ่าย
อ่ะงั้นก็ไลฟ์ผืนนั้นเลย แล้วบอกไปเลยราคา
พี่อ้อยพี่อ้อย ถ่ายถ่ายให้หน่อยเนี่ยเอามา
เออเอ่อแล้วไม้ไม้พี่สนใจไปไหนไม้
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยแล้วอ่ะ
นี่มาอยู่ตรง
พี่รัฐในไอ้กล้องโทรศัพท์อีกตัวหนึ่ง
บอกว่าหยุดหยุด
กล้องโทรศัพท์อีกอันหนึ่ง
โอเค
อ่ะดูหน่อยให้หัวหน้าก่อนเอาไปหัวหน้าถือก่อนถือรอถือรอถือไม้รอรอ
ตามนั้น
อ่า
ถือถือไมค์รอแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่สมใจด้วยนะคะ ในขณะที่เรามาดูงานแล้วเราทราบว่าแต่ละลายไม่มีซ้ำแล้วก็พอมัดลายเสร็จนะคะ ลายนั้นก็จะหายไปแล้วนะคะ ทอได้กี่ผืนก็คือเท่านั้นผืน ถ้าใครได้เป็นเจ้าของผ้านะคะ เราก็จะมีผืนเดียวในโลกนะคะ ต่อไปมูลค่านะวันนี้เราซื้อ 5,000 หรือ 6,000 บาท ปีต่อไปแล้วไม่ 6,000 แล้วนะคะ คนที่เขาสะสมผ้าไหมเขาจะรู้ว่าราคาผ้าไหมเนี่ยสูงมาก ตอนนี้ต้องให้พี่สมใจอธิบายแต่ละลายแล้วบอกราคาไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไลฟ์ไปด้วยเผื่อท่านใดสนใจจะได้ถามเข้ามาค่ะ
อืม
เริ่มต้นเลยนะคะ
อืมอืมโอ้
และอันนี้เป็นไม้ยืนจะเป็นเปลือกมะยมนะคะ ย้อมเปลือกมะยมแล้วก็เป็นลายมังกรคาบแก้วนะคะ ผ้าที่นี้จะใช้ไหมเสามือเส้นเล็กนะคะ แล้วผ้าจะหนานุ่มทิ้งตัวโดยการหมักโคนนะคะ แล้วก็ย้อมไม้เก้ามงคลราคาอยู่ที่แปดพันห้านะคะ อันนี้ที่แปดพันห้าถามว่า
แปดพันห้ารวมคนด้วยไหม
อันนี้กี่เมตร
อันนี้สองเมตรแปดพันห้าหน้าหนังชายคุยพร้อมนะคะ เนี่ยผ้าที่นี้จะสวยมากนะคะ ที่สำคัญผ้าที่นี้จะไม่ตก
รวมคนรวมคนด้วย
รวม
สีนะคะ
รวมคนด้วย
คนด้วย
คนคนแปดล้าน
แปดล้านห้า โอเค
เท่าไหร่หนูถ้ารวมด้วย
คนคนน่าจะสิบล้านนะคะ
แปดล้านห้า
โอ้สิบล้านเลยบอ
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นผ้าลายโฮปรอแล้ว
เออ
แอดมินถามว่าสิบล้านเลยบอต่อรองได้
ว่าปากกาตรับนั่นเองนะคะ แล้วก็ก็ราคาอยู่ที่ 8,500 เหมือนกันนะคะ ผ้าที่นี่จะไม่แพงหรอกเพราะว่าเรายอมเปลือกไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็หมักโคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะคะ
ไม่แพงเลยนะครับแบบ
อันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ราคาไม่แพงค่ะ อันนี้ก็ 8,500ค่ะ
แปดพันรวมรวมทั้งหมด
ราคา รวมทั้งหมดก็น่าอยู่ที่
ยี่สิบล้าน
8 ล้านอ่ะ
แปดล้านโอ้แปดล้านอ่าต่อ
ตอนนี้
ถ้าอยากซื้อถูกมาซื้อผืนนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นผ้าโฮลแล้วค่ะ เป็นผ้าโฮลโบราณแล้วมาประยุกต์ขึ้นมาใหม่ เราโฮลตัวนี้จะไม่มีลายขั้นนะคะจะมันไม่มีไม่มีมีตัวขั้น มันจะเป็นโฮลน้ำไหล ถ้าเราเปรียบว่าโฮลน้ำไหลก็คือ น้ำไหลจะไม่มีกับอะไรกั้น แล้วก็จะหากินลื่นเหมือนน้ำไหลนะคะนี่เราไปดูทีนี้ใช่ใช่
น้ำไหลไม่มีอะไรกั้นอันนี้ส้มหยุด
จ้ะอันนี้ก็ที่แปดพันห้าเหมือนกัน
หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
แปดพันห้าโอ้โหแปดห้า
นะคะจ้ะ ลายแต่ละลายตรงนี้คือแปดพันห้าหมดเลยนะคะ
อ่ารวม รวมทั้งหมดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
รวมทั้งหมดหัวหน้านั้นก็น่าจะสิบล้านนะคะ
สิบล้านโอ้โหโอเคโอเค
ของพี่
วันหน้าสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
อันนี้ก็รวมสิบล้านแต่รวมหนี้ให้
สุดใช่อะ
รวมหนี้ให้
โอ้เลย
หัวหน้าก็รวมสิบล้านเหมือนกันน่ะ
เห็นไหม
ตัวนี้เป็นลาย
อันนี้รวมหนี้ให้
เออสับปะรดหน้าเกี้ยวสับปะรดนะคะหน้าเกี้ยวสับปะรดจะมีสองสีมีสองหน้านะคะ
นี่จะบอกว่านี่มีสองสีนะคะ บอกเลย
มีหน้านาง แล้วก็หน้าก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆสวยจากธรรมชาตินะคะจะจะมีด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ
มีสองหน้ามีด้านหน้ากับด้านหลัง ผืนนี้ผืนนี้หกพันห้าไหมคะ
จะเป็น แปดพันห้าค่ะ
แปดพันห้าโอ้เท่า
แปดพันห้าค่ะ
จากที่นี้จะอยู่ที่นั่นอยู่
กัน
อายุเยอะกว่าเขาก็ใส่ผืนแพงกว่าเขาค่ะแปด
ที่แปดพันห้า
รวมรวมทั้งตัวเท่าไหร่ครับ
พันห้า
รวมทั้งตัวก็สิบห้าล้านนะ
สิบล้านค่ะคือหนี้หนี้นะคะหนี้
น่าจะเป็นสิบห้าล้านอ่ะ
สิบล้าน
อ่ะอายุท่านยิ่งมากราคาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเหมือนมะพร้าวแก่ยิ่งห้าวยิ่งมันนะคะ
ยิงเอายิงมัน
อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ
อันนี้ก็เรียกว่าโหยโบราณเป็นอะไรโหยเปรขนองซาภาษาเขมรแล้วก็โหยเปรขนองใช่ไหมคะเนี่ย
แปลก
จะโหยเปรขนอง แล้วก็หน้านางก็จะเป็นนาคน้อยค่ะ
ลายโบราณ
นาคน้อย จะเป็นหน้านางนาคน้อยชายคลุยก็แปดพันห้าเหมือนกันนะคะ
ไหม
แล้วก็ค่ะ
อืม
โอ้แสดงเราได้ใส่ผ้าแพงเนี่ย
จะ
แปดพันห้า
ผ้าผ้าที่ท่านท่านนุ่งทุกชิ้นเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นลายเอกลักษณ์ของสีขอนะคะ เอกลักษณ์ของสีขอเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นผ้าสองสีสวยมากนะคะ เป็นงานสะท้อนสวย จะมีหน้านางพร้อม
ทุกท่านก็ให้สังเกตนางแบบด้วยนะคะ
จะ
ว่าเราจะมีหลากหุ่นด้วยรูปร่างเราต่าง
เป็นลายเอกลักษณ์ของสีขอนะคะ
สี่กอ
กัน
ตัวนี้ก็น่าจะได้ยังเจ็ดล้านนะคะ
เจ็ดล้านโอ้เจ็ดล้าน
ใครจะซื้อคะ
ตัวนี้ก็เป็นลายระยะสวรรค์นะคะอันนี้หมักโคนไว้อยู่สามคืนนะคะถึงได้โทนนี้หมักโคนอยู่สามสามคืนโทนมันจะเข้มถามว่าไปแช่น้ำสักสิบวันถ้าตกสีเอามาให้คืนเลย
อืม
ไม่มีการตกสีแช่น้ำก็สิบวัน
อืม
ถ้ามันตกสีถ้ามันเปลี่ยนสียังไงเอามาเปลี่ยนให้คืนเลย เพราะว่ามีการตกสีเราการันตีได้แช่โคนไว้สามคืนนะคะ
นี่ไม่ได้โฆษณาเกินจริง คือไม่ตกสีแน่นอน
เรื่องจริงเราแช่ได้ก็เราหมักโคนจริงๆถ้ามันจริงเราก็ไม่กล้าพูดแล้วก็ไม่กล้าการัน
อืม
แบบคนที่รอละ
ตีหรอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายเขาเรียกว่าเต่างับนะคะ อันนี้เต่างับเงินเต่างับทองนะคะ
ฮะ
อ๋อเต่างับ
อ๋อเตางับ
เป็นลายที่ละเอียดมากแล้วก็มาจากสุด
โตโต้ตกใจเลย
สอบถามหน่อยค่ะว่าที่นุ่งนุ่งอย่างนี้คือนุ่งแบบไหนเก๋มากเลยนุ่งวิธีแบบไหน
จ้า จ้า จ้าแบบสมัยใหม่นุ่งได้ค่ะ
อ๋อนุ่งแบบสมัยใหม่
มันนุ่งง่ายๆสบายๆตรงเนี้ยเวลาเวลาเราแค่แค่ใส่เสื้อไปดูดีเลยนุ่งจับผ้ามานุ่งเลยไปเลยไม่ตัวเนี้ยเรารัดปั๊บเอวยัดปั๊บเอวได้เลย
เขาเรียกว่านุ่งแบบสมัยใหม่
ไม่ต้องไปตัดให้มันเสียผ้าเพราะผ้า ผ้าพวกนี้เราสามารถมาทำผ้าพันคอได้
อืม
แต่ผ้าคลุมไหล่ได้
หนูซื้อเลยลูกหนูเหมาะสมตัวนี้มากเลย
จ้ะเนี่ย เนี่ยจากหัวหน้าที่นุ่งแปดพันห้าทั้งหมดเลยราคาเดียวกันเลยที่ราคาส่งนะคะ
อืม
จะราคาเดียวกันต้น
สนใจติดต่อซื้อได้ที่ไหน
อะไรคะนี่อะไรอะไร
บอกเบอร์โทรด้วยนะหลังจากที่โฆษณาคนสุดท้าย
อันนี้ก็จะเป็นลายปากกาตรับเหมือนกันค่ะลายปากกาตรับจ้ะอันนี้เป็นลายกระแสใบค่ะ
อ๋อปากกาตรับก็คือดอกมะเขือนี่ดอก
จ้ะ ใช่อันนี้กระแสใบค่ะ
นี่ดอกมะเขือค่ะ
ลายกระแสใบจะออกโทนโทนชมพูม่วงนะคะ
ดอกมะเขือค่ะ นี่ดอกมะเขือ
มาเคี้ยวอะครับ
จ้ะ
ตรับก็คือมะเขือปากกาคือดอกไม้
มาเคี้ยวมาเคี้ยว
ปากกาตรับ
อันนี้อันนี้กระแสใบ
พอดีเพิ่งขาย
จ้าลายกระแสใบค่ะออกออกโทนชมพูม่วงสวยจ้ะ
อันนี้คือ อันนี้คือนุ่งแบบธรรมชาตินะคะ
จ้ะจ้ะกระแสใบจ้ะนุ่งแบบธรรมชาตินุ่งแบบง่ายๆจ้ะ
พี่เขานุ่งไม่ถึงสองนาทีเลยเสร็จแล้วค่ะเนี่ย
เซเว่นมีขายไหม
ไม่มี นุ่งไม่ถึงสองนาที
ไม่คนน่ะ
ผ้าแบบนี้มันเป็นผ้าเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วนะคะ หาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ
ปากกาตรอปนะคะ
อันนี้นุ่งแบบธรรมชาตินะครับ
จริง ๆเพราะว่าลูกค้า
นุ่งแบบธรรมชาติ
แต่ถ้า
เราเคยเคย
ค่ะ
นุ่งแบบ
ติดต่อ
น้ำท่วมหรือไฟไหม้นี่ก็
ผ้าไหมเก้ามงคลเนี่ยจะจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาจะไม่มี
นุ่งอีกอย่างหนึ่ง
พี่อ้อยพี่อ้อยขอภาพนิ่งหน่อยพี่อ้อย
ใครเหมือนอย่างนี้นะคะ จ้ะ
พี่อ้อยค่ะ
การันตีได้เลยว่าผ้ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆจะไม่มีใครเหมือนเรา
อืม ครับ
เอาครับโอเคครับ
ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหนบอกหน่อยครับ
สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์แปดหกศูนย์แปดหกสองห้าเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดห้าไลน์ก็ผ้าไหมย้อมไม้เก้ามงคลแบบคนใต้บัว ถ้าเป็นในไลน์ก็ศูนย์แปดหกสองห้าเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดห้าสนใจจะปลาทองนะคะจะติดต่อได้เลยค่ะ
เอาทั้งตัวเลยนะคะ กดได้ไหมกดได้ไหม
และการันตีได้เลย เราการันตีได้ว่าผ้าแบบนี้จะมีเฉพาะ
กดตรงห้ามคนอ่ะกดตรงห้ามคนอ่ะ
คนจริงๆมีเฉพาะเจ้าจริง ๆ จะไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ
พี่พี่พี่วิ
นะ
ติดตามชมแล้วก็ติดตามดูถึงร้านได้เลยนะคะ
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครพะนะ
ใช่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
รูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ดูดู
อีกรูปหนึ่ง